บอกแล้วไอ้ช้อนไม่ใช่แบทหรอกวิ่งแล้ว แม่งแดกแมวแดกแมวน้ำครับแดกแมวน้ำ
ถ้าแพ้นะมันก็วนล้ออยู่นั่นน่ะเนาะ
ต้องต้องย้ำต้องลองดูต้องย้ำดู
ล้อกัดอยู่ กลับได้แล้วมั้ง กลับได้แล้วมั้ง
ดูดิพวกนั้นมันหยอกกันนะตบตบ แบทหรือช่อนพี่แบทหรือช่อน บอกแล้วไอ้ช่อนไม่ใช่แบทหรอกวิ่งแล้วกันหักแล้วพี่ ช่อนครับ ช่อนครับช่อนใหญ่ด้วย
เฉยเลย ไฟกำลังสวย
ไซส์สอง
ไปถึงแล้ว
สองอยู่ บอกแล้วไอ้ช่อนครับ
หนูช่อนนี่
ไอ้ช่อนมันรอกัดนะครับไซส์สองสองบวกนะครับน่าจะสอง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 สามได้นะครับ ไซส์นี้สวยงามมากครับ โอเคถ่ายรูปก่อนนะครับเราจะปล่อย กัดคายเหรอ ทำไมมันกัดแล้วคายเหรอ กัดแมวน้ำไปดิ เอาละเอาละ อยู่ใต้เหยื่อ ไกลแล้วไกลแล้ว กระตุกอีกนิดนึง มันอยู่ใต้เหยื่อพี่ ไม่เอาอ่ะ แมวน้ำครับแมวน้ำแมวน้ำ แมวน้ำครับแมวน้ำแมวน้ำครับ แมวน้ำครับ งันไม่ขึ้นเลยครับ งันไม่ขึ้นเลยครับไซส์ใหญ่มาก <laughs> โอ้ ไซส์สวยครับไซส์สวย เจอแมวน้ำเข้าไปเป็นไง โอ้ น่าจะสามพี่ มีแต่ไซส์นี้ป่ะพี่ แม่งแดกแมวแดกแมวน้ำครับแดกแมวน้ำ <laughs> ปวด ปวดชิบหายเลยครับ ปวดแขน ผมเนี่ยปวดแขน อู้ นี่ไซส์นี้อะพี่ ว่า <laughs> กัดแมวน้ำครับท่านผู้ชม ไซส์น่าจะสี่ได้ครับ สี่โลก็ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปเราจะปล่อยนะครับ โอเคครับปลาช่อนเหนือนะครับไซส์นี้น่าจะ สี่โลเกือบห้าโลนะครับจากที่ยกดูนะครับเราจะปล่อยคืนนะครับ ปล่อยคืนธรรมชาติปลาช่อนเหนือเกาหลีนะครับ สุดยอดมากปล่อยคืนครับกัด กัดแมวน้ำซีโน่นะครับ ว้าว ปวดแขนไม่หายเลยครับโอเคสุดยอดฝากด้วยครับแมวน้ำซีโน่ของ Three Fishing Thailand ซ่อนอีกแล้ว Fluoro Frog ครับ โอ้โห Fluoro Frog ครับ ไซโลครับไซโล ไซโลครับไซโล สวยงามมากครับ Fluoro Frog ดูลายมันครับดูลายมัน Fluoro Frog เต็มปากเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย เน้นเน้นครับเน้นเน้น บอกแล้ว Follow Frog เหยื่ออะไรครับ Follow Frog ดีครับ นี่ Follow Frog นะครับ Follow Frog กับ ปลาช่อนไซโล สวยๆ
งั้นปลาเข้าออกดีนะ
<laughs> ถ่ายรูปแล้วปล่อยเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยนะครับ ยางตัวใหม่ของ Three Fishing Thailand Free Follow Frog นะครับ